พารั่วจริง กระโหลกแม่มึงสิ <laughs> โหดจัดอะ วันนี้แบงค์ขึ้นกี่โมงวะ ประกาศในเพจยังอะ โอ้ย อืม ไม่สรุปได้ไงวะเฮ้ย ชุบมาแล้วเหรอวะ ชุบแล้วเหรอไม่สลบด้วย
เออหนูไม่สลบเฉยเลย แต่เหมือนเงินหายเลยอ่ะฝันว่าเงินหายด้วยอ่ะ
อ่ะ โดนลิฟต์เฮียเอาไปเองอะ
ใช่หรอ ทำกับหนูแบบนี้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ว่ามีเรื่องจะฟ้อง
หน้าตาคิดว่าหล่อมากมั้ง หล่อมาก เปลี่ยนสีตรงผมแล้วเปลี่ยนสีผม เตะตัดขาที
<laughs> เฮียเกียโดนทำร้ายโทนี่ไม่น่ารักเลยเดี๋ยวนี้น่ารักแต่สีผมกับทรงผม
ว่าไง เราไม่น่ารักเองหรือเปล่า น้องพี่น่ารักเสมออยู่แล้ว
เอ้ยเข้าข้างกันเนาะ
แล้วทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูไปโดด
อ๋อ
ไปเปล่าอยากโดดเปล่า
อยากโดนแต่โดนไม่ได้
<laughs>
แต่ถ้ามีอะไรฟังหน่อยฟังฟังฟังกบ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 นู้นดีกว่า
อะไร
แต่ถ้าโดดคืนนี้ค่อยโดด อ่ะ
ยังไม่มาเลย แล้วตอนแรกว่ามีอะไรจะฟ้องถ้าให้เงินเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะฟ้อง ถ้าไม่ให้ก็ไม่ฟ้อง
ไม่ค่อยมีเงินแล้วเอาไป5,000ไป เออ2,000ได้ป่ะ มีติดตัว
ได้ อาที่รีบไปคืนมา
อ่ะปัดเศษให้ด้วย
โอเค ก็แค่เมื่อวานเนาะมีคนแอบซื้อแมวบนหัวไปเงินโอซี800แล้วก็ มีคน
เติมกาชา
ฝืนไม่ยอมนอน
ปะ อ๋อ
แอบน็อกคาคอมไปหนึ่งอัตรา
โอ้โห
อ๋อโห
เดาไม่ถูกเลยว่าใคร
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันว่าใคร ที่แน่ไม่ใช่เลขาแน่นอนครับ
ต้องติดเกมจัดเลยนะถึงเราคาคอมได้เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องติดเกมจัดเลยอะ
ต้องโดนดุนะครับ
ติดเกมจัดจริง OC 800ซื้อแมวอะนะใครขายให้อะ
ใช่ครับ มันเมื่อวานมันเหมือนเปิดโอนฟรีอ่ะ เปิดโอนของทุกอย่างฟรีโอนรถโอนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วขายฟรีอะนะ แล้วก็ขาย 800อะนะ
ไม่เออ ก็ได้เงิน OC เขาประมูลกันในเฟซ IC ไง
โอ้โห800
ใช่ครับ
อืมอืม
ตอนนี้ราคาขึ้นเป็น900ละ
อ๋อใช่เหรอราคาขึ้นเหรอ
เออ
800เองเหรอน้อยอ่ะ ถ้าขายได้เออขายน้อยอ่ะ
น้อยอะไร
เติมไปตั้ง3,000นะ
แต่ก็ดวงไอ้เงี้ยก็ได้อย่างอื่นมาแล้วเงียบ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 
แล้ว อะไรอะ
อะไร
ฮะ
ฮะ
อะไรหรอ
อะไรอะ
อะไรครับ
อะไรคะ
อะไรครับ ไอ้ก่อน ก่อน
ไม่เฮีย
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
กินครับได้ยินปกติ
พี่จะถามเราอยู่แล้วถามผู้ชายถึงจะรู้
ว่า
ถ้าสมมุติ มีของที่อยากได้ในเกมอะแล้วมึงต้องใช้เงินข้างนอกซื้ออะ
อ่า อืม
แต่มันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากนะ
อืม
มึงจะใช้ซื้อป่าวะ
ไม่อ่ะ
ไอ้สมมติไอ้ยกตัวอย่างก่อนเคยไปอิตาเลียป่ะ
อ่าเคย
เคยไปป่ะมันจะมีแมวอยู่บนหัวตัวหนึ่งเว้ย ถ้าสมมติมีคนขายแมวบนหัวตัวเนี้ยประมาณ800มั้ง
อืม อืม
ก่อนจะซื้อป่ะ
แต่มีคนบอกหรือว่ามันถูกเกินไปอะดิเมื่อกี้
ต้องถามก่อนต้องมันต้องดูที่ความชอบว่ามันชอบจริงไหมถ้าชอบ
อืม
ชอบมาก
จริง
ชอบมากอะชอบมากอะ
ถ้าชอบมาก
ชอบมากก็ไม่ผิดเนาะ
ถ้าชอบมากต่อความรู้สึกก็ถือว่า
มันก็ไม่ อะไรที่ชอบอะมันก็ไม่แพงหรอกนะถูกป่ะ
ก็โอเคอ่ะ อืม ใช่มันไม่แพงครับสำหรับความรู้สึก
เออ เออสำหรับความรู้สึกแล้วสมมติเล่นติดเกมอะติดเกมแล้วแบบว่าหลับคาคอมอะ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อันเนี้ยไม่ดีอันเนี้ยไม่ดี
แล้วอย่างงี้ มันไม่ไหวเนาะ
อืม ใช่อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
มันต้องติดเกมขนาดไหนวะ ไม่แต่เพื่อนพี่หมายถึงเพื่อนพี่เพื่อนพี่หลับคาคอมมา
อืม
ล่าสุด
อืม
แล้วติดเกมอะก็คือตีสองตีสามอะแล้วเพื่อนพี่ก็หลับแล้วพี่ก็ลองโทรไปหาเพื่อนพี่ก็ตื่นไหมอ๋อไม่ตื่น
ก็ พอ ล่าสุดเฮียยังดุผมอยู่เลยถูกป่ะที่ผมน็อกคา
อืมใช่ใช่เรื่อง
อ๋อคือ
คอมไปอ่ะ
สำคัญ
มีลองโทรด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคลองโทรเนาะ
คือแบบว่า เรื่องคาคอมมันสำคัญที่สุด จริงๆนะเพราะตอนที่โทรหาเพื่อนตอนนั้นอะก็เหมือนกันครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลับไม่มีโทรคนละโทรนะ
ใช่ครับ
หมายถึงอะไรเนี่ย
บอก ไอเทนคาคอมเนี่ยมันไม่มีแล้วนะยังบอกเดี๋ยวนี้ยังมีอีก
มันไม่ดีมันไม่ดีเนาะ
เออยังมีอีกเหรอ
มันเสียสุขภาพนะ
ใช่ใช่ เขาไม่ทำกันแล้วไอเทนคาคอมเนี่ย
อืมแต่เพื่อนไม่เพื่อนพี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคนแถวนี้หรอก เป็นพวกน้องๆพี่ใช่เออ
ไม่ก็หมายไม่ก็หมายไม่เออหมายถึงเพื่อนพี่ไงคือ
ใช่
เขายังไม่เลิกเหรอไอเทนคาคอมเนี่ย
อืมมันก็ไม่รู้ดิ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วพวกเราตั้งแต่พี่บอกให้ปรับกันเนาะเพราะมันสำคัญกว่าไงข้างนอกมันสำคัญกว่า
ใช่ครับไม่มีใครแบบ
ถูกปะถูกปะ
ใช่ใช่
นอนดึกอะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่มัน
เสีย มันเสียสุขภาพ
ตั้งแต่โดนดุก็ไม่เคยดื้อเลยครับ
อืม แต่สุขภาพด้วยอะไรโอ้โหมันมีเตียงนอนดีๆไม่นอนนอนหน้าคอม
นั่นดี
ต้องแบบไหน ขอแป๊บ ถ้าสมมุติมีให้เลือกสีแดงกับสีทอง จะเอาสีอะไร เอาสีดำไว้ ดำไปโกนดูด
ไม่เล่นเป็นไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
เอ้า
เอ้ย
ลุกขึ้นมาเอง
เปล่าไม่ได้เป็นไรเปล่าใครเป็นไร
อ้าวที่รักเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นบุหรี่ฟ้าเป็น
ไม่มีไม่มี
อ้าวคอตกทำไมอ่ะเมื่อกี้อะ
บุหรี่ฟ้า นี่นี่นี่ตัวนี้
รู้สึกไม่ดีเฉย
ทำไมอ่ะ
รู้สึกไม่ดี
ไม่ค่อยสบายเหรอพี่
อืม
เป็นไรอะเป็นไรเปล่า
นอนน้อยไปนิดนึง
อ้าวทำไมนอนน้อยอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้
นี่นี่ตัวนี้ที่เอาไปซื้อแล้วก็อยากเห็นไหมอยากเห็นปะ
พูดถึงเรื่องคนอื่นแต่ที่รักรู้สึกไม่ดีแอบงง
เนาะ
เออทำไมเป็นงั้นไม่ได้เนาะ
นี่ตัวนี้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 
ไม่รู้เหมือนกันงง
งงเหมือนกัน
สีฟ้าพี่แบงค์ใช้แล้ว
รู้สึกแย่เลยล่ะโอ้ยอ่ะ
ใช่หรอ
สี
เหมือนพูดหนึ่ง
อืม
ดำไปโกนใช้
โดนสองหรือเปล่า
อืม
เลยก็เลย
หรือยังไง
ไม่รู้
ไม่อยากสั่งซ้ำอ่ะ
อืม
อยากได้สีฟ้านะจริงๆอะ
พูดหนึ่งได้ถึงสอง
รู้สึกแปลกๆเลยก็ไม่รู้แม่ง
ใช่หรอ
ๆใช่
แย่เลย
อืม
เบ๋ถ้ามีสีแดงกับสีทองเลือกใช้สีอะไร
ฮะ อะไรอะไรนะ
สีแดงกับทอง
อืม
โอ้ย feel ดีจัด
แดง
ต้องซื้อเว้ยต้องซื้อยังไงก็ต้องซื้อเชื่อ
ถามนี่เฮียชอบทอง
ถ้าใครใส่ดูนะ
เชื่อปะ
ค้าทองดีกว่า
<laughs>
หยอกหยอก แล้วเป็นไงบีได้ฟังเรื่องของเพื่อนเขาเมื่อกี้ปะบีว่าไง
ฮะ ฟัง ฟังอยู่ ไม่ดีเนาะไม่ดีใช่ปะ
ดีไหมบีคิดว่าไง
ดีไหมดีปะไม่ดีเนาะ เอา
เป็นเด็กไม่ดีเลยอ่ะคนเพื่อนเฮีย
เอาแล้วถ้าสมมติว่า เขาแค่แบบวูบแป๊บเดียวล่ะ
ก็คือวูบไงก็คือรักไม่รักสุขภาพไง
ก็แบบนอนดูการ์ตูนอยู่แล้วแบบมันก็วูบเฉยๆอ่ะแค่เนี้ยมันผิดไหม
หมายถึงเพื่อนเพื่อนพี่โทนี่นอนดูการ์ตูนได้วยเหรอ
ใช่
ฮะ
หมายถึงเพื่อนเขาน่ะ
อ๋อ
อือหือ
อ้าวเพื่อนบีก็มีคนไม่นอนเหมือนกันเหรอ
มี
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยเรื่องคล้ายๆกันเลยเนาะ
บอก เออบอกเพื่อนบีด้วยว่าพาเยอะ
ไม่เพื่อนเขามันไม่ได้วูบหน้าคอมแต่มันนอนเช้า
เพื่อนเพื่อนคนนั้นชื่อ ชื่อเบลบอก
เออนะอะไรนะเมื่อกี้เพื่อน
แบบประมาณสัก8-9 โมงอย่างเงี้ยนอนที8-9 โมงอ่ะ อืมเนี่ยปะ
ทำไมเพื่อนเพื่อนบีนอนเช้ากันเลยเหรอ
อืมเขาก็ไม่รู้น่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอะไร
อ๋อ
คือนอนแบบนู่นเลยอืม
อ๋ออันนี้ก็รู้เหมือนกัน
ทำงานหรือเปล่า
เช้า
ไม่หนูรู้ละเพื่อนเพื่อนพี่โทนี่ชื่ออะไรแล้วเพื่อนที่รักชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ หลายวันเลยแหละ
เพื่อนพี่เหรอ
เพื่อนเพื่อนพี่ชื่อเบลแล้วก็เพื่อนที่รักชื่อพลลวง
รู้เหรอ อ้าวอ้าวที่รั่ว รั่ว สรุปรั่วเหรอ
หาอะไรอุดเปล่า
เออ สรุปรั่ว ขอแป๊บนะ